กลับแน่ แต่ขอบอกเวลาทีหลัง
เยี่ยมเลยครับถ้าคุณจะกลับมาสู้ความจริงนะครับ มาพิสูจน์ตัวเอง เยี่ยมเลยครับผมรอท่านมานานแล้วนะครับ แต่ถ้ายุยงคนให้ทะเลาะกันไม่ดีนะครับ ท่านบอกว่าจะกลับมาตั้งนานแล้วนะฮะ
ถ้าเมื่อไหร่
เดี๋ยวดูคลิปนะครับ
เสียงปืนแตก ทหารยิงประชาชน ผมจะเข้าไปนำพี่น้องเดินเข้ากรุงเทพทันที
ท่านบอกว่า เสียงปืนนัดแรก ท่านจะมาเคียงบ่าเคียงไหล่กับประชาชนท่านก็ไม่มานะครับ ตั้งแต่ เก้าปีที่แล้วนะเก้าปีที่แล้วท่านก็บอกว่าจะมาท่านก็ไม่มาอย่าสร้างความหวังอย่ายุยงให้คนไทยมีความหวังและแตกแยกนะครับบอกให้นายกประยุทธ์ลงพื้นที่อ่าใส่ชุดแล้วก็ไปสั่งการเอง กับโรงพยาบาลสนามอ่าอันนั้นดีนะครับดีนะครับท่านประยุทธ์ก็อย่าอยู่แต่ในออฟฟิศนะฮะ ดูแลประชาชนลงพื้นที่บ้างนะครับ ถ้าท่านกลัวตาย ประชาชนพยาบาลหมอเขาก็กลัวตายเหมือนกันนะครับสั่งงานตรงนั้นก็ไม่เด็ดขาดนะครับ ให้ลงพื้นที่บ้างนะอย่าหดหัวอยู่ในออฟฟิศอย่างเดียวนะครับ แล้ว คุณทักษิณนะครับคุณอยู่ต่างประเทศนะครับอย่ายุยงนะฮะ แล้วถ้าจะช่วยประเทศไทยก็บริจาคมานะครับบริจาคผ่านหัวหน้าทีมของท่านก็ได้ ญาติพี่น้องท่านก็มีในนี้นะครับ ช่วยคนไทยจริงๆนะบริจาคมาเยอะๆเป็นเงินเป็นของอะไรก็ได้นะครับ อ่าบริจาคผ่านผมก็ได้ครับผมคนตรงพูดตรงและไม่เอียงซ้ายเอียงขวาไม่โกงแล้วก็ไม่หนีไปไหนด้วยนะถ้าท่านเป็นคนจริงกลับมานะครับ ผมยังรอท่านอยู่นะฮะ ใจหนึ่งก็รักท่านนะครับแต่ท่านทำให้อกหัก มาหลายครั้งนะฮะ ฝากไว้ด้วยนะครับพี่น้องชาวไทยไม่ต้องมาทัวร์ลงผมนะเพราะว่าผมพูดจริง มีคำไหนผมพูดไม่จริงบ้างนะ ผมไม่มีข้างใครนะผมรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ มันเป็นสามสิ่งที่เราควรยึดมั่น เพราะถ้าไม่มีเราก็ไม่มีชาติแผ่นดินจะอยู่ แล้วใครจะเป็นนะครับ ใครจะเป็นต่อ ถ้าไปต่อต้านหรือล้มเจ้าใครจะเป็นต่อ สังคมจะแตกแยกไม่มีจุดศูนย์กลางนะฮะ ฝากให้คิดกันนะครับอย่าสักแต่ว่าใช้ตะกะของตัวเอง เอาความจริงมาพูดกัน
คนดีทำให้เกิดความดี ใน สังคม คนอื่นก็ดีไปด้วย